<laughs> สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกรและลัคนามังกรนะคะ สวัสดีชาวสองอาทิตย์ทุกคนเลยที่เข้ามาดูคลิปนี้ ยินดีต้อนรับทุกคนนั้นเข้าสู่ช่อง Tarot Pimpas สิบเก้า เนาะ และคลิปนี้นั้นคือคลิปการทำนายดวงนะคะ ในเรื่องของความรักแบบทั่วไปของคุณคุณ ประจำในช่วงนี้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณคุณบ้างเนาะ ซึ่งแน่นอนนะคะ อันนี้คือการทำนายดวงแบบทั่วๆไป ดังนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะ สลับกันบ้างก็ได้ อุ้มจะแนะนำว่าทุกคนนั้นดูคลิปนี้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ส่วนใครอยากได้อะไรที่ชัดเจนและเป็นตัวเองมากกว่านี้ก็สามารถมาดูดวงส่วนตัวกับอุ้มได้ สแกน คิว อาร์ Code ทักไลน์มาดูดวงกับอุ้มได้เลยเนาะ เพราะช่องทางไลน์เป็นช่องทางที่อุ้มนั้นตอบไวที่สุดนะคะ ชาวราศีมังกรและลัคนามังกรเนี่ย อุ้มจะดูดวงเรื่องความรักตั้งแต่คนโสดสถานะไม่ชัดเจนแล้วก็คนที่มีคู่ ดังนั้นนะคุณสามารถกรอตาม part ของคุณก็ได้ แต่ทางที่ดีเนี่ยอุ้มอยากให้คุณเองนั้นดูทางคลิปไปเลยจะดีมากกว่านะคะ อืม โอเค ชาวราศีมังกรและลัคนามังกรเนาะ จากไพ่ที่ขึ้นมาคนโสดนะคะ เอ่อ เป็นยังไงบ้าง อุ้มรู้สึกว่าชาวราศีมังกรและลัคนามังกรอ่ะ เป็นคนโสดที่สวยสตรองนะคะ เป็นคนเก่งมากๆเลยอะค่ะ คุณมังกร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเนาะ เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนคุณเป็นคนโสดที่มีเวลาในการพัฒนา upskill ตัวเองเนาะ มีการเรียนรู้นะคะกับตัวเองค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ และในขณะเดียวกันเนี่ย อุ้มรู้สึกว่าใครก็ตามที่จะจีบมังกรในช่วงจังหวะนี้เนี่ย อาจจะยากสักนิดนึงนะคะ เพราะว่ามังกรเองอ่ะ เขาก็จะแบบ เออ คัดสรรหรืออะไรพวกเนี้ยค่อนข้างที่จะเยอะ ดังนั้นใครก็ตามที่เข้ามาเนี่ย จะต้องให้เขาสัมผัสได้จริงๆว่า เออ คุณจริงจังนะ คุณจริงใจนะ คุณพร้อมจริงๆที่จะสร้างอนาคตแล้วก็เดินไปกับเขานะคะ มังกรต่อจากนี้ไปอ่ะ เหมือนตัวเขาเองอ่ะ ก็จะแบบไม่ได้เล่นๆแล้วอ่ะ คนที่จะเข้ามาหรืออะไรไงก็ตาม จะต้องเข้ามาในบทที่มันจริงจังเท่านั้นนะคะ เพราะที่ผ่านมาในเรื่องของความรักอ่ะ มังกรเองก็รู้สึกว่า อืม มันค่อนข้างหนักพอสมควรเหมือนกันเนาะ กว่าที่จะแบบ เออ มาเข้มแข็งจนถึงทุกวันนี้ได้อะค่ะคุณคุณ เพราะว่าในเรื่องของความรักอะ มันเป็นความรักที่มันค่อนข้างที่จะ toxic แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ค่อนข้างที่จะจบค่อนข้างยากนะคะ แล้วก็ที่ผ่านมาขวากหนามเยอะมากๆเลย แต่อุ้มแบบ เออ มังกรอะสุดยอดเลยจริงๆนะ เก่งมากๆเลย แล้วต่อจากนี้เนี่ยจะมีคนเข้ามาจริงจังชัดเจน คบมังกรหรือว่ามีได้เจอคู่หรืออะไรพวกนี้ไหมคะคุณไพ่เป็นยังไงบ้าง อัศวินถือเหรียญเธอ มีคนเข้ามาอยู่ค่ะคุณมังกร ภายในเดือนธันวาคมนี้เลยไหมนะคะคุณไพ่ อาจจะเป็นไปได้นะคะ แต่ว่าเอาอย่างนี้แล้วกันค่ะคุณมังกร ในช่วงจังหวะนี้ค่ะทุกคนเป็นต้นไปนับไปเลยอีกประมาณสัก สามสี่ เดือนต่อจากนี้ คุณมังกรอ่ะคุณจะมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามมากๆเลยเนาะ มีความดึงดูดได้ค่อนข้างที่จะดี และในที่สำคัญเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะดึงดูดคนดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตคุณด้วยนะคะ คุณมังกรเนาะ ดังนั้นในช่วงจังหวะนี้เนี่ยไม่ต้องอะไรอย่างไงมากมายเลยค่ะ คุณมังกร ให้ใช้ชีวิตตัวเองให้มีความสุขนะคะ แต่งเติมพลังงานดีๆเข้าไปเรื่อยๆ แล้วก็หาโอกาสนะคะ ไปทำอะไร ไปทำกิจกรรมบ้างเนาะ ไปพบเจอผู้คนบ้างนะคะ ไปทำกิจกรรมพวกการกุศล ไปทำบุญ ไปอะไรพวกนี้ก็ได้ค่ะ คุณมังกร เพราะคู่ของคุณเนี่ย จะอารมณ์ประมาณว่า The Hierophant น่ะ ไปทำบุญแล้วได้เจอ หรือว่าไปศึกษาเรียนรู้เรียนต่อเพิ่มเติม แล้วก็จะได้เจอ หรือไปเจอในแวดวงที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ นักการเมืองการทำธุรกิจหรืออะไรพวกเนี้ย ก็จะได้เจอเขานะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือแบบค่อนข้างที่จะดีมากๆเลย แล้วก็คุณกับเขาอะมีโอกาสที่จะ connect นะคะ แล้วก็มีดวงที่จะได้แต่งงานจริงๆนะ เพราะว่ามากับไพ่สามเหรียญเนาะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ แล้วก็สิบเหรียญ The Hierophant ขึ้นมาตรงนี้เนาะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย คุณเองคุณก็ต้องดูด้วยเหมือนกันนะ คุณมังกร ให้ใช้ประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านๆมาเนาะ ในการตัดสินในการที่จะพิจารณานะคะ ว่าอันนี้ดีไม่ดีควรไม่ควรหรือว่าอะไรยังไงนะคะ แต่อุ้มเชื่อใจเชื่อเซนส์คุณเหมือนกันนะคุณมังกร แต่ว่า อย่าลืมนะ ในช่วงจังหวะนี้เนี่ย อย่าลืมเติมพลังงานให้กับตัวเองเยอะๆ เพิ่มพลังงานให้กับตัวเองเยอะๆ เพิ่มพลังงานบวกสิ่งดีๆให้กับตัวเองนะคะ คุณมังกรเนาะ เพราะมังกรบางคนเนี่ยในช่วงนี้จะแบบเข้าถ้ำนิดนึงนะ ดังนั้นนะเอาตัวเองออกมาก่อนในช่วงจังหวะนี้ดวงดีนะคะ มีโอกาสได้เจอคนที่ใช่นะคะ แล้วก็ถ้าบอกลักษณะเนี่ยอาจจะเป็นคุณธาตุไฟอย่างเช่นคุณเมษ คุณสิงห์ คุณธนูเนาะ หรืออาจจะเป็นคุณธาตุดินเหมือนกันกับคุณก็ได้ อย่างเช่นคุณพฤษภนะคะ อืม พฤษภมาเด่นมากนะคะ หรือว่าคุณกัน หรือว่าคุณมังกรก็ได้นะคะ อืม คุณมีนก็ได้นะ แล้วก็ คุณกรกฎก็ได้เช่นเดียวกัน จากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ แล้วก็ลักษณะทั่วไปเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างสูงโปร่งอายุมากกว่าคุณประมาณนึงนะ แต่เขาจะมีความคิดมากกว่าอายุมากๆเลย เป็นคนที่นับหน้าถือตาค่ะทุกคน จะมีคนเคารพนับถือเชื่อถือเขาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ เป็นคนที่อืมเขาจะมีแสงออร่ามาแต่ไกลเลยค่ะคุณมังกร เวลาคุณเจอเขาคุณจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเหมือนเราเคยเจอกันมาก่อนไหม มันเหมือนจะมีอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึก เออ มัน มันเป็นพลังแวบเข้ามา แต่พอคุณได้ พอได้เห็นหน้าเขาเต็มๆ คุณก็แบบ เอ๊ะ ยังไงนะ บางครั้งก็ไม่ค่อยได้ชอบหรืออะไรไงสักเท่าไหร่ แต่พอคุณได้คุยปุ๊บ ความรู้สึกมันจะรู้สึกว่าแบบมันใช่ ใช่ ใช่ ไปเรื่อยๆ ถ้าได้เจอคนประมาณเนี้ย เกี่ยวก้อยจับมือไว้ให้ดี มีโอกาสที่จะคอนเน็กแล้วก็มั่นคงได้นะคะ คุณมังกรเนาะ โอเค ไพ่ที่ขึ้นมาจะประมาณนี้นะคะ คุณคุณเนาะ ยังไงก็ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามอุ้มให้ครบทุกช่องทางด้วยนะ แม่นไม่แม่นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกอุ้มด้วยเนาะ เมื่อตอนต้นคลิปจะมีน้องแมวนิดนึงนะคะ เพราะว่าแบบ เออ ตอนนี้ดึกละ หมอ แม่หมอรู้สึกแบบเป็นกังวลนิดนึง <laughs> รู้สึกแบบไม่สบายใจอยู่คนเดียวนะคะ ก็เลยพาน้องแมวมาอยู่เป็นเพื่อน ก็เลยทักทายทุกคนนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวจะไปต่อที่สถานะคนไม่ชัดเจนนะจ๊ะ คนมีคนโสดวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณมังกรในสถานะที่ไม่ชัดเจนนะ อุ้มเปิดไพ่มาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาเริ่มทำนายกันเลยเนาะ จากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ย อุ้มรู้สึกถึงความสัมพันธ์ที่ อืม อุ้มว่ามันน่าจะเกิดขึ้นกันมาสักระยะหนึ่งแล้วเนาะ ไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ย ไม่ใช่สักระยะละ มันก็ค่อนข้างที่จะนานพอสมควรแล้วเหมือนกันนะคะ คุณคุณเนาะ บางคนในที่นี้เนี่ยอาจจะเคยคบกันมาก่อน แล้วก็เลิกกันไป แล้วได้มาคบกันอีกครั้งหนึ่ง ได้มาอยู่ในสถานะตรงนี้กันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยจะเป็นในสถานะที่เหมือนแบบ จะพูดยังไงดีคะทุกคน มันเหมือนถูกที่ผิดเวลาหรืออะไรพวกนี้ก็ได้นะ เอ่อ ถูกเวลาผิดที่อะไรอย่างงี้ก็ได้ เพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมาตรงเนี้ย อุ้มเห็นไพ่ของคนที่ไม่โสด เห็นไพ่ของคนที่มีเจ้าของอยู่ แต่ไพ่เขาที่ขึ้นมาค่ะ คุณมังกร คนคนนี้เขาจะเป็นคนที่มีความเป็นตัวเองมาก เป็นคนที่มีความ เขาเรียกอะไรนะ เชื่อมั่นในตัวเองสูงเนาะ ดังนั้นการตัดสินใจหรือทำอะไรก็ตามเนี่ย เขาจะยึดถือยึดมั่นอยู่กับตัวเองมากๆ ก็คือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว ดีแล้ว สมควรแล้ว อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นผู้นำนะคะ หลายๆคนจะให้ความเคารพ เขาเป็นคนที่น่าเชื่อถือด้วยอะค่ะ คุณมังกร ไม่ว่าเขาจะอยู่ในสังคมไหน อยู่กับใคร หรืออะไรแบบไหนก็ตาม จะมีแต่คนเชื่อถือเขา ไว้วางใจเขา ให้เขาได้ทำงานได้แบบ อืม เจอกับผู้คนใหญ่ๆโตๆๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณมังกรเนาะ สำหรับตัวคุณเองอะค่ะ คุณมังกรเป็นไพ่ The Judgment นะ อืม ที่ผ่านมาเหมือนคุณก็เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างมากๆเลย เกี่ยวกับเขาคนนี้เนาะ หลายๆครั้งเหมือนเหมือนมีปัญหาหรืออะไรไงขึ้นมา คุณก็ต้องแก้ไขคนเดียว คุณก็ต้องจัดการคนเดียวนะคะ บางครั้งเนี่ยเวลาที่คุณเดินไปกับเขา คุณก็มีการเกาะกำแพงขึ้นมาเหมือนกันนะคะ คุณมังกร แต่คราวนี้เนี่ยเหมือนกำแพงที่คุณเกาะมานั้น บางครั้งไม่รู้ทำไมอ่ะ คุณเองก็ใจอ่อนให้เขาเหมือนกัน พอคุณใจอ่อนเปิดกำแพงให้เขาเข้ามา คุณก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะยังไงต่อไปได้นะ มันจะชัดเจน มันจะจริงจังได้ไหม เพราะตัวของคุณเองอะก็ไม่อยากที่จะมาอยู่ตรงนี้อะไรแบบนี้แล้วอะค่ะคุณมังกร เหมือนตัวคุณเองอะต้องการอะไรบางอย่างที่ชัดเจนและจริงจังมากขึ้นเนาะมากับไพ่ Eight of Road ขึ้นมาตรงนี้สำหรับเขาคนนี้เนี่ยเป็นไพ่ The Fool ไพ่ The Wheel of Fortune แล้วก็เป็นไพ่ Three of Cups เนาะ ไพ่เขาที่ขึ้นมาเนี่ยเหมือนตัวเขาอะจะรอจังหวะรอเวลาไปเรื่อยๆเหมือนเขาจะเดินไปแบบนี้เดินไปแบบนี้ข้างหน้าเนี้ยแหละค่ะคุณมังกรเนาะแต่ไพ่เขาที่ขึ้นมาเนี่ยเหมือนตัวเขาเองอะก็จะไม่ปล่อยมือคุณไปไหน ไม่ว่าอะไรยังไงจะเกิดขึ้นนะคะ ตัวเขาเองอะเหมือนตั้งปณิธานแล้วว่าเขาจะครองคู่เดินไปกับคุณ ดังนั้นอะไรยังไงจะเกิดขึ้นก็ตาม ผมก็จะเดินไปกับคนคนนี้ ผมก็จะมีความรักความสัมพันธ์หรืออะไรยังไงกับคนคนนี้เท่านั้นนะคะคุณมังกร ดังนั้นน่ะไพ่เขาที่ขึ้นมาก็ค่อนข้างจะยึดมั่นถือมั่นกับตัวคุณเองมากๆเลยนะคะ แล้วอืมคืออย่างเงี้ยคุณมังกรบางบทบาทเนาะบางทีอ่ะคุณรู้สึกว่าอืมตัวคุณ ใช้คำว่าอะไรดีเหมือนจะถอยตัวเขาพอรับรู้ว่าคุณจะถอยเขาอาจจะมาง้อคุณสักนิดนึงหรือถ้าเขามองแล้วว่าคุณไม่มาเขาก็เงียบไปพอเขาเงียบไปสักพักหนึ่งเหมือนเขารู้ทุกอย่างอะค่ะคุณมังกรว่าโอเคพอเขาเงียบไปสักระยะหนึ่งตัวคุณเริ่มโอเคแล้วเขาก็จะกลับมาใหม่อีกรอบหนึ่งอะคุณมังกร อืม มันก็จะไปไปมาๆกับกับอะไรประมาณเนี้ยเรื่อยๆอะค่ะคุณแต่เขาก็ตั้งใจจริงๆนะที่จะมีความสัมพันธ์ที่แบบจริงจังหรืออะไรพวกนี้กับด้วยกันกับคุณน่ะแต่ว่าบางทีบางครั้งเรื่องราวตรงเนี้ยมันค่อนข้างเซนซิทิฟแล้วบางครั้งมันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาสักนิดนึงเนาะ อืมแต่ไพ่เขาอะอุ้มสัมผัสได้ถึงปณิธานอันแรงค่ามากๆเลยนะว่าตัวเขาเองอะจะไม่ปล่อยคุณไปไหนตัวเขาเองอะจะจับมือคุณจะเดินกับคุณไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะแต่บางครั้งอะการดูแลหรือการ take care หรือการเอาใจใส่หรืออะไรพวกเนี้ยมันอาจจะไม่เท่าไหร่ขนาดนั้นแต่ไม่ปล่อยมือคุณไปไหนเลย อืมอืม นะคะคนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุดินนะอย่างเช่นคุณกันพฤษภมังกรเนาะหรืออาจจะเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้นะคะอย่างเช่นคุณกรกฎคุณมีนคุณพิจิกเนาะและในขณะเดียวกันอาจจะเป็นคุณ ไม่แน่ใจอ่ะมันเหมือนแบบคุณกุมมากๆเลยแต่ว่าก็ยังไม่กล้าฟันธงเนาะคุณกุมกับคุณตุลนะ อืมในตอนแล้วต่อจากนี้ไปอ่ะความสัมพันธ์เนี้ยจะเป็นยังไงบ้างคะคุณไพ่ในเดือนธันวาคมนี้ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงจะชัดเจนจะจริงจังหรืออะไรยังไงได้บ้างไหมไพ่ที่ขึ้นมาตรงเนี้ยค่ะคุณในส่วนของเดือนนี้เนี่ยมันจะต่างคนต่างอยู่นิดนึงถึงจะอยู่ด้วยกันมองหน้ากันได้หรืออะไรยังไงก็ตามอะค่ะคุณมังกรมันจะทำเหมือนไม่มีอะไรยังไงเกิดขึ้นนะคะแต่พอผ่านไปสักพักหนึ่งสักช่วงกลางเดือนอย่างเงี้ยอุ้มรู้สึกว่าคุณทั้งคู่เนี่ยจะมีปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้นนะคะมีการพูดคุยมีการอะไรพวกนี้กันมากยิ่งขึ้นเนาะแต่ในขณะเดียวกันนะคะคุณมังกรถามว่าจะหลุดไหมในความสัมพันธ์นี้อุ้มว่าไม่หลุดแล้วก็ยังไปต่อด้วยกันเรื่อยๆนะคะถามว่าจะมีโอกาสชัดเจนจริงจังสักวันหนึ่งไหมไพ่ที่ขึ้นมา พอมีโอกาสอยู่ แต่ว่ามันไม่ง่ายเลย แล้วก็ไม่ใช่เร็วๆนี้ด้วย ที่จะชัดเจนหรือว่าจริงจังหรืออะไรยังไงเนาะ จะมีโอกาสที่ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ยุติธรรมด้วยกันทั้งสองฝ่ายไหม เขาดูแลคุณ คุณดูแลเขาหรืออะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะเป็นไปได้เหมือนกัน แต่อาจจะต้องใช้ระยะเวลาสักหน่อยนึงเนาะ อาจจะไม่ใช่ ระยะประมาณสักเดือนนี้นะคะ อาจจะต้องใช้เวลาระยะประมาณสักครึ่งปีหรือว่าหนึ่งปีต่อจากนี้เป็นต้นไป มันเหมือนต้องรอให้เราสองคนโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น กล้าเปิดใจในการที่จะพูดคุยตัดสินใจ หรืออะไรพวกนี้กันมากยิ่งขึ้นนะคะทุกคน ความสัมพันธ์เนี้ยมันจึงจะยุติธรรมมากขึ้นกับพวกคุณทั้งคู่เนาะ แต่โดยสรุปแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ในช่วงจังหวะเนี้ยไม่หลุดกันไปไหน ก็ยังที่จะเดินไปด้วยกันแบบนี้เรื่อยๆ แต่ว่าความสบายใจหรืออะไรพวกเนี้ยมันก็ยังยังไม่ค่อยเท่าไหร่อะค่ะคุณคุณเนาะจากไพ่ที่ขึ้นมา อืม แล้วถามว่าคนคนนี้เขารู้สึกยังไงอะไรแบบไหนกับมังกรบ้าง หรือเขาจะเอายังไงต่อไปกับมังกร ไพ่เขาที่ขึ้นมาคือไพ่ The Hangman ค่ะ เหมือนเขาจับตาจ้องมองคอยดูคุณตลอดเลยนะคะ คุณมังกร ไม่ว่าคุณจะทำอะไรแบบไหนยังไงก็ตามเนาะ Seven of Cups แล้วก็เป็นไพ่ Nine of Air นะ เหมือนเขาคิดเยอะมากๆเกี่ยวกับคุณ เกี่ยวกับเรื่องของคุณนะคะ คุณมังกร แล้วก็สังเกตทุกอย่างทุกการกระทำของคุณ แล้วหาโอกาสหาช่องทางในการเข้าหาในการพูดคุยในการอะไรยังไงที่มันมากกว่านี้เนาะ อย่างที่บอกว่าตัวเขาเองอ่ะไม่ปล่อยมือคุณไปไหน และเขารู้ทุกอย่างว่าเขาควรจะทำอะไรวางตัวแบบไหนยังไงนะคะ มังกรล่ะคะ คุณจะทำยังไงต่อไปกับเขาเป็นไพ่ Eight of Earth นะคะ แล้วก็จะเป็นไพ่ Ten of Air เนาะ เหมือนคุณรู้สึกว่าไปต่อเรื่อยๆแล้วอะมันไม่ค่อยเห็นหนทางสักเท่าไหร่ มันไปต่อด้วยนะ มันไปต่อได้นะ แต่บางครั้งมันต้องผ่านความรู้สึกเจ็บปวด ความรู้สึกที่มันแอบ toxic นิดนึง ซึ่งมังกรเองอะก็รู้สึกว่าเหมือนฉันเองอะอาจจะต้องรักตัวเองมากกว่านี้ไหม อาจจะต้องหันมา take care ดูแลตัวเองมากกว่านี้ไหมอะค่ะคุณ ประมาณอย่างนั้นเนาะ ดังนั้นเนี่ยเหมือนตัวคุณเองอะอยากหาโอกาสหาทางอะไรก็ได้ที่มันยุติธรรมแล้วแฟร์ที่สุดสำหรับตัวคุณนะคะ ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง ตัวคุณเองนั้นยอมรับได้ในทุกๆอย่างเนาะ The Temperance ขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะคะ อืม โอเค สรุปความสัมพันธ์นี้ไม่ขาดกันไปไหนนะคะ แล้วถามว่าไพ่แนะนำความสัมพันธ์นี้ไหม ก็ยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นไพ่ The Tower มากับไพ่ Eight of Earth นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่คุณแล้วกันว่าคุณจะอะไรยังไงแบบไหนนะคะ The Sun King of Water นะคะ ยังไงยังไงก็อยู่ที่คุณด้วยนะคะ คุณมังกร ว่าคุณตัดสินใจยังไงไปทางไหนนะคะ ตรงไหนมีความสุข แล้วก็สบายใจนะคะ ทุกวันนี้ไม่มีใคร บังคับใครอะไรยังไงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะ ดังนั้นน่ะอยู่ที่ตัวคุณเองแล้วว่าคุณจะอยู่ตรงไหนให้ตัวเองรู้สึกดีและมีค่าที่สุดนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับสถานะไม่ชัดเจนเนาะอาจจะไม่ตรงกับทุกๆคนขนาดนั้นก็ได้ แต่ว่าไพ่ขึ้นมาแบบนี้ก็เลยอ่านไปแบบนี้นะคะทุกคน ยังไงยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยเนาะอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกอุ้มด้วยนะว่าเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างนะคะ ถ้าตรงก็พิมพ์รับคำทำนายก็ได้หรือว่า ไพ่มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็มาฟังเฉยๆแล้วก็คอมเมนต์ให้อุ้มสักหน่อยนึงก็ได้ค่ะทุกคน อืม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามอุ้มให้ครบทุกช่องทางนะ ไม่ว่าจะเป็นเฟซ ไลน์ ไอ จี อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แล้วถ้าเกิดว่าใครสะดวกดูดวงส่วนตัวกับอุ้มก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ทักไลน์มาได้เลย เพราะว่าช่องทางไลน์นั้นเป็นช่องทางที่อุ้มตอบไวที่สุดนะคะ สามารถทักมาได้เลยนะ แล้วก็ เริ่มดึกอะเริ่มเบลอตอนเนี้ย อืมนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวเองไม่ต้องรู้สึกกดดันนะ ในการที่จะมาดูดวงส่วนตัวกับอุ้ม จริงๆแล้วอะดูดวงกับใคร คนไหนเปิดไพ่ก็คล้ายๆกันหมด เพราะไพ่ยิปซีเรียนจากตำราเดียวกันนะ ดังนั้นคนอ่านไพ่หรืออะไรเงี้ยเขาก็ความหมายไพ่เหมือนกันน่ะ ดังนั้นคำทำนายหรืออะไรก็ดีก็จะไม่ได้แตกต่างกันมากขนาดนั้น ดังนั้นชิลๆสบายๆไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมาย ถูกใจใคร รู้สึกประทับใจคนนี้ก็สามารถดูดวงกับคนนี้ได้เลย ไม่ต้องซีเรียสนะคะ อืม ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านด้วยนะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะคะ ช่วงหลังจะมีการแบบพออ่านไพ่เสร็จแล้วมันจะแบบ <laughs> แบบจุพอสมองมาพูดถึงเรื่องนี้มันก็จะเบลอๆนิดนึงนะ เพราะว่าตอนนี้แบบ เออดึกมากแล้ว อุ้มก็จะเริ่มแบบเริ่มล้าๆนิดนึงละประมาณแบบห้าทุ่มครึ่งนะคะ วันนี้ ก็ โอเค สนนแต่เวลาค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปต่อกันที่คนมีคู่เนาะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกรและลัคนามังกรเนาะสำหรับคนที่มีคู่นะคะ มาดูกันนะว่าความสัมพันธ์ในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อุ้มเปิดไพ่มาแล้วเนาะเดี๋ยวอุ้มอ่านไพ่ให้ฟังนะคะคุณคุณไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าคู่ของคุณน่ะน่ารักมากๆเลยนะ เพราะว่ามีไพ่สองถ้วยขึ้นมาตรงนี้นะคะ จริงๆแล้วอะในใจหรือว่าอะไรไงก็ตามคุณทั้งคู่อะเป็นคนที่รักกันมากๆเลยนะและใช้ความรักในการนำทางในการตัดสินใจ ในการเดินหรือทำอะไรยังไงก็ตามนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เนาะดังนั้นเนี่ยก็คือแบบจริงๆอะไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยมันแอบมีปัญหานิดนึง แต่อุ้มเห็นไพ่ภายในใจของคุณทั้งคู่แล้วอะมันน่ารักมากๆเลยก็เลยชมนะคะ อืมในช่วงนี้ค่ะคุณมังกรมันเหมือนมีเรื่องอะไรบางอย่างหรือเปล่าที่ทำให้คุณรู้สึกแอบคิดแอบเป็นกังวลมากยิ่งขึ้นนะคะ จริงๆอะทั้งคุณแล้วก็ทั้งเขาเลย ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่อะจริงๆถามว่ามั่นคงไหมค่อนข้างมั่นคงนะ ถ้าคุณดูไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยมีทั้งไพ่ Ten of Pentacles นะคะ แล้วก็มากับไพ่สี่ไม้เท้าเนาะ สี่ไม้เท้าให้คุณนึกถึงว่าความอะไรที่มันแบบมันมั่นคงมากๆอะไม้เท้าทั้งสี่ก็คือแบบมั่นคงที่สุดเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของไพ่สิบเหรียญเนาะ ไพ่สิบเหรียญคือความสัมพันธ์ที่มันเป็นครอบครัวชัดเจนจริงจังนะคะ ช่วยกันทำมาหากินช่วยกันเลี้ยงดูปูเสื่อหรืออะไรพวกนี้ค่ะคุณมังกร แต่ในช่วงจังหวะนี้เหมือนคุณทั้งคู่รู้สึกถึงความแบบ เอ๊ะ ยังไงนะ พอเรามองไปที่หน้าของคนรักก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนรักเองอะยังมีความสุขอยู่ไหม ที่มีเราอยู่ตรงนี้ ที่มีเราอยู่ข้างๆ ยังภูมิใจในตัวเราอยู่ไหมนะคะ มันเหมือนมีความรู้สึกที่มันแบบแอบคิดเยอะขึ้นมานะคะ บางจังหวะบางเวลามันก็อาจจะมีความคิดที่มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ ว่าแบบ เอ๊ะ คนนี้ยังโฟกัสที่เราเหมือนเดิม หรือว่ามีคนอื่นที่ถูกใจแล้วนะ หรือเขามีอะไรในใจแล้วเขาไม่ได้บอกเราหรืออะไรพวกนี้หรือเปล่านะคะ มันจะมีความรู้สึกที่แบบแอบนอยๆสักนิดนึงนะคะ คุณมังกร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเหมือนคุณทั้งคู่อ่ะมันก็ยังแบบไม่ได้คุยกันอะไรอย่างไงขนาดนั้น เพราะว่าเรื่องอะไรที่มันเกิดขึ้นอะไรพวกเนี้ยมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเนาะ มันยังไม่ได้มีอะไรที่มันกระทบกระทั่งหรืออะไรอย่างไงเยอะแยะกันจริงจังนะคะ แล้วคุณมังกรเองอ่ะเหมือนคุณเองก็ตัดสินใจแล้วว่าโอเคฉันจะเดินไปกับเขาคนนี้แหละ จะจับมือเดินไปกับเขาคนนี้เรื่อยๆนะคะ แต่ปัจจุบันนี้เหมือนคุณดูสถานการณ์อยู่เนาะว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงจะไปแบบไหนนะคะ อืมสำหรับเขาคนนี้มากับไพ่เก้าถ้วยเนาะที่ผ่านมาค่ะคุณมังกรเขาเองอ่ะก็เต็มที่เหมือนกันในความสัมพันธ์ตรงนี้นะ ถ้ามองจากภายนอกอาจจะดูเหมือนเขาเป็นคนอัธยาศัยดี เป็นที่ปรึกษาได้ดูแบบใครๆก็ถึงตัวเข้าหาพูดคุยหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วอ่ะเขาให้ความสำคัญแค่กับคุณแค่คนเดียวเท่านั้นเนาะเพราะว่ามากับไพ่ The Strength เขาค่อนข้างที่จะโฟกัสในตัวคุณมากๆเลย ไม่ว่าใครจะข้ามกำแพงเข้ามาข้ามมาได้ยากมากๆ แล้วมากับไพ่ The Lover ก็คือเขา รักคุณด้วยความจริงใจจริงๆนะคะ พร้อมที่จะเดินต่อไปข้างหน้ากับคุณด้วยความรู้สึกที่เขามีจริงๆเนาะ แต่บางครั้งความมีเสน่ห์นะคะ ดูแบบดูน่าปรึกษา ดูอ่อนโยน ดูอะไรอย่างไงในตัวเขา มันอาจจะดึงดูดผู้คนหรือคนอื่นๆ หรืออะไรพวกเนี้ยให้สนใจเขามากขึ้น หรือเดินเข้ามาหาเขามากขึ้น อารมณ์ประมาณนี้ก็ได้นะคะ แต่ก็อย่าเพิ่งซีเรียสอะไรนะ คุณมังกร ยังไม่เห็นไพ่ที่จะแบบหนักหนาสาหัสสากรรจ์หรืออะไรยังไงนะคะ ก็ชิวๆไปกันก่อนเนาะ แล้วก็ความรักความสัมพันธ์ตรงนี้ค่ะ คุณมังกร จริงๆแล้วอะเท่าที่อุ้มมองอะมันค่อนข้างที่จะปุบปับมากๆเลยนะ คู่ของคุณอะอยู่ๆปุ๊บเจอหน้ากัน มันเหมือนพูดคุยกันปรึกษากัน แล้วในตอนนั้นอะมันเหมือนมันมีพลังงานอะไรบางอย่างเข้ามา แล้วมันรู้สึกว่ามันมันเชื่อใจ มันรู้สึกมันสบายใจกับคนคนนี้ มันรู้สึกไม่รู้ทำไมเหมือนกัน คุณโอเพนแล้วคุณก็เปิดใจให้เขาแบบมากๆเลยอะค่ะ คุณมังกร ก็เลยทำให้คุณกับเขาตกลงและคอนเน็กกันมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ อ่ะดูแนวโน้มความสัมพันธ์ดีกว่าเนาะว่าในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อืม เดือนธันวาคมนี้ค่ะคุณมังกรยังมีการจ้องกันไปจ้องกันมาอยู่ The Devil ยังมีความรู้สึกที่ไม่ค่อยไว้วางใจในตัวกันสักเท่าไหร่นะคะ มีความคิดที่ออกแนวแบบคิดเยอะนิดนึงนะคะ แล้วก็ดูสถานการณ์นิดนึงเนาะกับความสัมพันธ์หรือเรื่องราวหรืออะไรที่เกิดขึ้นนะปัจจุบันนี้นะคะ อุ้มคิดว่าคุณสองคนเนี่ยถามว่ามันจะมีการพูดคุยอะไรกันไหม อุ้มคิดว่าค่อนข้างที่จะน้อยที่จะได้พูดคุยหรือว่าอะไรยังไงกันนะคะ แต่มันจะมี จะมีสถานการณ์ที่ทำให้คุณทั้งคู่นั้นได้พิสูจน์ความรักความรู้สึกที่มีให้กันและกันมากขึ้น แล้วพอสถานการณ์หรือว่าอะไรตรงนั้นน่ะมันพิสูจน์แล้วอ่ะคุณทั้งคู่อ่ะก็จะได้ทุ่มเทหัวใจให้แก่กันและกันได้แบบสุดๆเลยนะคะ อืมนั่นแหละมันก็จะแบบปลดล็อกความรู้สึกหรืออะไรพวกเนี้ยได้แบบเออโอเคมากๆเลยในช่วงจังหวะของเดือนนี้เนาะแต่ก็ต้องระวังเหมือนกันนะถึงแม้ว่าไพ่ที่ขึ้นมาตรงเนี้ยมันไม่ได้เขาอาจจะไม่ได้สนใจคนอื่นไม่ได้มีคนอื่นเข้ามาหรืออะไรยังไงแต่เวลาคนคนนี้ทำอะไรยังไงก็ตามอ่ะจะดูเหมือนแบบคนโสดดูเหมือนคนไม่ค่อยมีแฟนหรือบางทีอ่ะคุณทั้งคู่อาจจะอยู่ห่างไกลกันสักนิดหนึ่งอาจจะมีคนใกล้ตัวยกตัวอย่างอย่างเช่นเด็กฝึกงานที่บริษัทเขาหรืออะไรพวกเนี้ยรู้สึกสนใจหรือว่าชอบเขาหรืออะไรพวกนี้ก็ได้นะคะอันเนี้ยให้ดูไว้ให้ระวังนะไม่ใช่ให้ระแวงนะคะอืม อ่ะถามว่าไพ่อะจะแนะนำอะไรคุณมังกรบ้างไหมนะคะเป็นไพ่สิบเหรียญเนาะอืมแล้วก็จะมากับไพ่แปดไม้เท้าแล้วก็จะเป็นไพ่ควีนถือดาบนะคะคนคนนี้กับคุณน่ะสามารถครองคู่กันได้สามารถมั่นคงกันได้เคียงคู่กันได้เลยในอนาคตตรงนี้นะคะไม่ต้องคิดมากนะแล้วก็จะทำอะไรอะไรอย่างไงตัดสินใจคิดให้ดีๆอย่าใช้อารมณ์อย่าใช้เขาเรียกอะไรนะเนี่ย อย่าตีตัวไปก่อนไข้อย่าใช้อารมณ์เยอะดูอะไรหลายๆอย่างแล้วตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างด้วยเหตุผลมากกว่าอารมณ์นะถ้าไม่อย่างนั้นทำอะไรยังไงขึ้นมาปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บมันจะเสียใจจนแบบ หนักจริงๆอ่ะคนคนนี้อืมนะคะ โอเค นั่นแหละทุกคน เริ่มต้นใหม่เดินไปด้วยกันมีความสุขด้วยกันนะคะแล้วก็ อืมเนี่ยแหละเคลียร์ใจคือไพ่ขึ้นมาไม่ได้เคลียร์ใจแต่อุ้มก็อยากให้เคลียร์ใจเหมือนกันนะถึงแม้จะพูดจะอะไรกันก็รู้สึกแบบเขินๆรู้สึกกระดากปากหรืออะไรพวกนี้นิดนึงแต่ก็อยากให้พูดอยากให้เคลียร์ใจกันจังเลยอะค่ะคุณนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยู่ไกลกันเนาะในช่วงจังหวะนี้ก็จะมีโอกาสเดินทางได้มาใกล้ๆกันด้วยนะคะได้มีการไปเที่ยวไปพบปะพบเจอญาติพี่น้องเก่าๆเพื่อนเก่าๆหรืออะไรพวกเนี้ยที่ไม่ได้เจอไม่ได้คุยไม่ได้อะไรเงี้ยกันแล้วด้วยนะคะในช่วงจังหวะนี้ โอเคค่ะ อุ้มขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับมังกรที่มีคู่นะ ยังไงยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกับอุ้มบ้างนะว่าตรงไม่ตรงแม่นไม่แม่นอะไรยังไงนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามอุ้มให้ครบทุกช่องทางด้วยนะ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย เพราะเวลาที่อุ้มลงคลิปนั้นจะได้มีการแจ้งเตือนคุณเรื่อยๆนั่นเองนะคะ อืม ถ้าเกิดว่าใครสะดวกสนใจดูดวงส่วนตัวกับอุ้มก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ทักไลน์มาดูดวงกับอุ้มได้เลยเนาะ จะพิมพ์ค้นหาทาง ไอ ดี ก็ได้นะคะ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ทางด้านนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน เอาที่คุณรู้สึกสะดวกเลย แต่ว่าช่องทางไลน์เป็นช่องทางที่อุ้มตอบกลับไวที่สุด ดังนั้นใครรีบใครด่วนอยากได้คิวเร็วก็แนะนำว่าให้ทักไลน์นั่นเองนะคะ แล้วก็ไม่ต้องรู้สึกกดดันนะที่จะต้องมาดูดวงกับอุ้มนะคะ จริงๆแล้วอ่ะไพ่ยิปซีอ่ะดูดวงกับใครก็เหมือนกัน ไพ่เหมือนกันตำราเดียวกันความหมายไพ่เหมือนกันหมดนะคะ แล้วก็ คำทำนายหรือว่าเขาเรียกอะไรนะการอ่านไพ่อะก็ไม่น่าจะหนีกันมากขนาดนั้น ดังนั้นก็สบายๆเลย ดูดวงกับใครก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะเปิดใจให้เขา ถ้าเกิดคุณเปิดใจให้เขาไม่ต้องห่วงแม่นหมดอะทุกคนนะคะ โอเคค่ะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ยังไงก็วันนี้ก็สวัสดีปีใหม่กับคุณมังกรทุกๆท่านนะ ขอให้โชคดีมีความสุข happy ending กับทุกๆเรื่องนะคะทุกคน แล้วก็ขอให้สุขภาพดีแข็งแรงทำมาค้าคล่องนะคะ หาเงินได้ง่ายๆนะ แล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะคะ เป็นความสุขของทุกๆคนกับโลกใบนี้นะคะ อืมวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีคุณมังกร สวัสดีปีใหม่ค่ะ